สวัสดีครับวันนี้เอาคลิปที่ฝรั่งเขาคุยกันเรื่องแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดในโครงการโรงเรียนข้าวโพด Corn School ของ BASF และ Pride Seeds ลองพยายามแยกเสียงออกมาเป็นคำบรรยายภาษาอังกฤษและภาษาไทยแล้ว เพิ่มเสียงพูดตามคำบรรยายไทย ในคลิปก็จะพูดถึงทำไมถึงเลือกปลูกแปลงผลิตที่นี่ เรื่องระยะปลอดเกสร เรื่องช่วงปลูก อัตราส่วนแถวตัวผู้และตัวเมียการปลูกตัวผู้สองครั้ง คลิปนี้คุยกันเฉพาะเรื่องการปลูกคลิปหน้าจะเป็นเรื่องการถอนดอกและคลิปที่สามจะเป็นเรื่องการเก็บเกี่ยว ไปดูคลิปแรกกันเลยครับ โรงเรียนข้าวโพด
Corn School on real agriculture dot com is brought to you by
บนเรียว agriculture dot com นำมาถึงคุณโดย บี เอ เอส เอฟ
B A S F
และ Pride Seeds
and Pride Seeds.
ฉันเบอร์นาร์ดโทบิน
I'm Bernard Tobin.
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียน
Welcome to the Corn School.
ข้าวโพด
Today I am down at Chatham, Ontario.
วันนี้ฉันลงที่ชาแทมออน แทรีโอฉันกำลังติดต่อกับไมค์บิชาร์เขาเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตเมล็ดพันธุ์
I'm catching up with Mike Bayshard. He is the seed corn production manager
ข้าวโพดของ Pride Seeds คุณ
for Pride Seeds. Sir, how's it going?
เป็นยังไงบ้างวันนี้มัน
It's going very well today, Bernie.
ไปได้ดีมากเบอร์นาร์ด
Yeah. Hey, now we are plan standing in a field of seed corn here.
ตอนนี้เรากำลังวางแผนยืนอยู่ใน แปลงผลิต เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดที่นี่
Um,
ความคืบ หน้าของฤดูกาลเป็นยังไงบ้าง
how has the season progressed? You're pretty much done?
มันทำได้ดีมาก ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ประมาณ
Right now we're sitting about eighty-five percent complete and a little ways to go.
แปด สิบห้าเปอร์เซ็นต์เสร็จสมบูรณ์และหลาย วิธีที่จะไป
And I think by sometime
และฉันคิดว่าในช่วงปลายสัปดาห์ หน้า
late next week, we'll have all our male delays put in
เราจะปลูกอย่าง ช้าของตัวผู้ทั้งหมดของเรา และเราจะเสร็จสมบูรณ์
and we'll be completed.
และ นั่นจะเป็นการเริ่ม
And, uh, that'll be a very good start for us.
ต้นที่ดีมากสำหรับเรา
We had a
เรามีสภาพอากาศที่ดีจริงๆ
really good stretch of weather, so things went
ดังนั้นสิ่งต่างๆ จึงไปได้ดี มาก
extremely well.
สุดยอดมาก
Awesome, awesome. So, hey, this year on the Corn School, I want to dive into and dig into
ปี นี้ที่โรงเรียนข้าวโพด ฉันต้องการที่จะ เจาะจงลงไปและเจาะลึกไปในการ ผลิตข้าวโพด
seed corn production and, you know, how it starts,
เมล็ด พันธุ์และคุณ รู้ มันเริ่มต้นอย่างไร
you know,
ที่นี่บนแปลงผลิตและ
right here on the field and what ends up
สิ่งที่จบลงในถุงเมล็ดพันธุ์ลูกผสมเหล่า
in the bag,
นั้นมีลักษณะ
what those hybrids look like in the bag and how they get there.
อย่างไรในถุง และวิธีที่พวกเขาไปถึงที่นั่นและที่คุณรู้จัก
And, um, you know,
ฉันมุมมอง
from my, your perspective, Mike, are there, are there specific periods in the seed corn production season that you, you, you focus on?
ของคุณอาจมีช่วงเวลาที่เฉพาะเจาะจงหรือ ไม่ ใน ฤดูการผลิตเมล็ดพันธุ์ที่มุ่ง เน้นไป
Yeah, my main three areas that I would be focusing on are obviously now the planting season,
สามประเด็นหลักของฉัน ที่ฉันจะเน้นคือ เห็นได้ชัดว่าตอน นี้คือฤดูปลูก ตาม มาด้วยช่วงการออกดอก
uh, followed later on by the flowering period, which we call detasseling,
ซึ่งเราเรียกว่าหลักสูตรการถอนดอก
and then, of course, the harvest period.
ระยะเวลา การเก็บเกี่ยว
Those are the three main areas.
เป็นสาม กิจกรรมหลักใช่งั้นขอ
Yeah.
เปลี่ยนเป็นชุด
So let's turn that into a three-part series this year on the Corn School.
สามตอน ปีนี้ที่ โรงเรียนข้าวโพด
And we're gonna start with, with planting right here and right now.
และเราจะเริ่ม ต้นด้วย กับ การปลูกที่นี่ตอนดังนั้นฉัน
And so
เดาว่าเราอยู่ที่นี่
I, I guess we're down here, Chatham, Kent, you know, southern Ontario.
ชาแทมเคนต์ คุณรู้จักออนแท รีโอตอนใต้ทำไมคุณถึง
Why do you plant seed corn in this region?
ปลูกข้าวโพดใน ภูมิภาคนี้
Yeah, good question.
ใช่เป็นคำถามที่ดี
Um,
เห็นได้ชัดว่า
obviously, uh, Kent County is uh, a region with some well-known, very
เคนต์เคาน์ตี้เป็น ภูมิภาคที่มีบางคนรู้จักกัน ดี ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์มาก
fertile, productive lands. Uh, makes it a great region to grow seed corn.
ทำให้เป็นภูมิภาค ที่ดีในการปลูกข้าวโพด และเรามีข้อมูลสภาพอากาศของที่
Um, but we sort of have a microclimate down here.
นี่
We're known as the
ที่นี่เป็นที่รู้จักในนามเขตปลูกกล้วยในมณฑลเอส
banana belt here in Essex and Kent counties,
เซ็กซ์และเคนต์ และเราได้รับ การปกป้องจากทะเลสาบขนาดใหญ่
and, uh, we're protected from the Great Lakes.
เ ออเห็นได้ชัดว่า ทะเลสาบอีรีไปทางทิศใต้
Uh, obviously, Lake Erie to the south, Lake Huron to the north,
และยาวไปทางทิศเหนือทะเลสาบ มิชิแกนไปทางทิศตะวันตกและแม้แต่
Lake Michigan to the west, and also
ทะเลสาบ เซนต์แคลร์
even Lake Saint Clair, which is very close to us,
ซึ่งอยู่ใกล้เรามาก ทางทิศตะวันตก
uh, to the west, offers, offers this
สำนักงานนำเสนอสภาพอากาศขนาดเล็กนี้
microclimate
และช่วยให้เราสามารถปลูก
and allows us to put a, a crop in the ground and finish it off to full maturity
พืชผลในดินและจบที่ สุกแก่เต็ม ที่ ก่อนฤดู น้ำค้างแข็ง
before frost.
ซึ่งแตกต่างจาก
This is different than growing commercial corn.
การปลูกข้าวโพดเชิงพาณิชย์ เมล็ดของเราต้องเก็บในที่เก็บที่ปลอดภัย
Um, our seed has to be off in safe
เป็นหัวใจหลักของก่อนน้ำค้างแข็งแรก ในเดือนตุลาคมนี้ อีกอย่างคือ คุณมีความสัมพันธ์อันยาวนานกับผู้ปลูก การจัดระยะปลอดเกสร และการปลูกพืชหมุนเวียนมีความสำคัญด้วยใช่ไหม ใช่มาก ที่นี่ในเคนเคาน์ตี้ เราปลูกพืชหลักที่หลากหลาย ผักมากมาย สิ่งนี้ช่วยให้เราสามารถหาระยะปลอดเกสรเพื่อปลูกข้าวโพดเมล็ดพันธุ์ แต่ยังให้โอกาสเรามากมายในการมีความดีของ การปลูกพืชหมุนเวียน สิ่งสุดท้ายที่บริษัทเมล็ดพันธุ์ต้องการ คือการติดตามการเพาะปลูกข้าวโพด เราต้องการให้แน่ใจว่าเราลดความเสี่ยงของเรา โดยการปลูกข้าวโพดเมล็ดพันธุ์หลังการเพาะปลูกพืชชนิดต่างๆ ดังนั้นเพื่อจะลดความเสี่ยงต่อโรคและแมลงระบาดที่รุนแรง และยังคิดไปถึงผลผลิตขั้นสุดท้าย และแน่นอนเพื่อเพิ่มผลผลิตสูงสุด ไม่บอกฉันเพิ่มเติมเกี่ยวกับระยะปลอดเกสรว่าเราทำอะไร เราต้องการอะไรจากมุมมองการปลอดเกสร รอบแปลงนี้ทำไมมันสำคัญมาก ระยะปลอดเกสรเป็นสิ่งสำคัญจริง ๆ เพราะเราต้องการเกสรตัวผู้เท่านั้น เกสรพันธุ์เพาะเพื่อผสมในเมล็ดพันธุ์แม่ของเรา ไม่มีอะไรจากข้างนอก มันสำคัญมากที่เราต้องการปลอดเกสรจากพืชผลโดยรอบและฉันจะยกตัวอย่างให้คุณ เมื่อเรามีข้าวโพดเชิงพาณิชย์อยู่ใกล้ๆ เราต้องมีระยะทางอย่างน้อย สองร้อย เมตร หรือ หกร้อยหกสิบ ฟุต นั่นคือสิ่งที่ความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน มาเป็นผู้ปลูกข้าวโพด เขาต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้านของเขา อืม เขาเขาได้รับประโยชน์ถ้าเขามีระดับด้านการเจรจาบางประเภท เพราะคุณต้องการจริง ๆ ที่จะมีแบบนั้น เพื่อให้สามารถไว้วางใจเกษตรกรที่อยู่ใกล้เคียงของคุณ ว่าสิ่งที่เขาพูดคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริง เขาอาจใช้เวลาที่ช้าไปสักหน่อย หรือเริ่มงานที่นั่นช้าไปสักหน่อย ในการเริ่มต้นทำให้แน่ใจว่าเขาสามารถปลูกข้าวโพดเมล็ดพันธุ์ได้ เขามีระยะปลอดเกสรที่เหมาะสม แล้วเขาก็ส่งแผนที่ให้ฉันที่ Pride Seeds และจากที่นั่นเราไปต่อ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ตอนนี้ เห็นได้ชัดว่ามีถั่วอยู่ทางใต้ นั่นหมายถึงฝั่งตรงข้ามถนน มีข้าวโพดอาหารสัตว์ ดังนั้น เรากำลังปกป้องตัวเองจากข้าวโพดอาหารสัตว์นั้น ในแปลงที่นี่ เรากำลังยืนอยู่ในเออตรงข้ามแถวตัวผู้ มีแถวตัวเมียสี่แถวอยู่ทางซ้ายของฉัน และมีตัวเมียอีกสี่แถวด้านขวาของคุณ และแถวตัวผู้นี้จะผสมเกสร แถวภายนอกเหล่านี้ที่นี่ที่เรากำลังมองหา สิ่งนี้จะถูกทำลายในภายหลัง เมื่อระยะเวลาการผสมเกสรเสร็จสิ้น ใช่แล้ว และตอนนี้ตัวผู้มีหน้าที่อะไร คุณช่วยพูดถึงหน่อยได้ไหม คุณสามารถปลูกตัวผู้รอบๆ ด้านนอกของแปลงนี้ ใช่เหมือนนโยบายการรับประกัน เราต้องการให้แน่ใจว่าไม่มีเกสรจากที่อื่น เข้ามาในแปลงของเราและปนเปื้อนตัวเมีย ที่หมายที่จะสร้างสิ่งที่เราเรียกว่าการผสมข้ามสายพันธุ์ และนั่นเป็นสิ่งที่ไม่พึง
And that's an undesirable thing in seed production.
ประสงค์ในการผลิตเมล็ดพันธุ์
We want
เราต้องการให้ทุกอย่างมีคู่ผสมสายพันธุ์เดียว
everything to look monogamous, all looking the same.
ทั้งหมดมองเหมือนกัน
So it's
ดังนั้นจึงเป็นนโยบายการประกันที่จะเผื่อเอาไว้เพื่อให้แน่ใจ
an insurance policy to buffer, to make sure we catch these
ว่าเราจับเกสรเหล่านี้จากนอกแถวตัว เมีย และได้เกสร
outside female rows and get them plant, get them pollinated
จากต้นของเขาทำให้พวกเขาผสมเกสรเร็วดังนั้น
early,
จึง ไม่มีความเป็นไปได้ของเกสรข้าง
so there's no possibility of uh, foreign pollen coming in.
นอกที่กำลังเข้ามา ดังนั้นแม้จะ
So even with six hundred sixty feet of isolation,
มีระยะปลอดเกสรหกร้อยหกสิบฟุตกับลม
um, with winds, the trade winds, there's always some
กระแส ลมมีบางอย่างเสมอ เกสรที่ลอยอยู่ในกระแสลม
pollen that are floating in the airstreams that'll get deposited in the field.
ที่จะได้รับเข้ามาในแปลง
And it's just, um, just the way it is.
และมันก็ แค่ ในแบบ ที่คุณไม่สามารถ
You can't do it
ทำได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
a hundred percent.
ดังนั้นไม่
So, Mike, tell me more about the male.
บอกฉันเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวผู้ คุณปลูกมัน
Um, you actually plant that twice, correct?
สองครั้งใช่ไหม ใช่เราทำเรา
Yeah, we do.
ปลูกตัวผู้
We plant the male twice burn for two reasons.
สองครั้งด้วย เหตุผลสองประการ
Um, number one, the first reason is we want to make sure that we
อันดับหนึ่ง เหตุผลแรกคือ เราต้องการให้ แน่ใจว่าเราขยาย ช่วงเวลาบาน
extend our window of pollen
เกสรของเรา และเพื่อผสมเกสร
and to pollinate, the, to assure that we pollinate the female silks.
เพื่อรับรอง ว่าเราผสมเกสรไหมตัวเมีย
Uh, the second reason is we want to
เหตุผลที่ สองคือเรา ต้องการเออ ตรวจสอบให้ แน่ใจว่าเราผสม
uh, make sure that we pollinate any delayed females.
เกสรตัวเมียที่ล่าช้า
So in this scenario here, when we planted this field,
ดังนั้นใน สถานการณ์นี้ที่นี่เมื่อเราปลูกแปลงนี้ เราปลูกตัวผู้ตัว
we planted the first male with the female.
แรกพร้อม ตัวเมีย และคำแนะนำเกี่ยวกับความหลากหลายนี้คือ
And the instructions on this variety is we come back in later eighty G D Us,
เรากลับมาในภายหลัง แปดสิบ จี ดี ยูซึ่งประมาณเจ็ดถึงสิบ
which is about seven to ten days under normal growing conditions.
วัน ภายใต้ สภาพการเจริญเติบโตปกติ
We will drop another fifty percent population of male down on the male row.
เราจะหยอด ตัวผู้อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงข้าง แถวตัวผู้ เดิมและดังนั้นเรา
And therefore, we,
อย่างที่ฉัน บอกว่าเราขยายช่วงการ
like I said, we extend that window of pollen.
ปล่อยของเกสรออกไป ดังนั้นจึงอยู่ใน
So it's an, another insurance policy.
นโยบายรับประกันอีกอย่างหนึ่ง ไม่ คุณจะเลือกสายพันธุ์
So, Mike, how do you choose inbreds?
อย่างไรฉันหมายความว่าคุณมีตัวเมียและตัวผู้ที่นี่
I mean, you've got a female and a male here. How do you choose the ones you need, you want,
คุณ จะเลือกสิ่งที่คุณ ต้องการได้อย่างไร คุณ ต้องการสร้างลูกผสมนั้น
to create that hybrid?
โอ เคการตัดสินใจเหล่า
Okay, so those decisions are done up front by a corn breeder.
นั้นทำโดยผู้ ปรับปรุงพันธุ์ ข้าวโพด
Um, we, when we realize these, uh, varieties or these inbreds are making
ของเรา เมื่อเราตระหนัก ถึงพันธุ์เหล่านี้คือ สายพันธุ์เหล่านี้กำลังทำพันธุ์ที่
varieties that are, um, top of the line in the marketplace,
ระดับ แถวบนในตลาด จากนั้นเรา ต้องผลิตพวกเขาดังนั้นเราจึงได้รับคำแนะนำในการปลูก
then we have to produce them. So we're given the planting instructions. Uh, we know which line is going to be the female parent, and we know which line is gonna be the male pollinator.
เรารู้ว่าสายพันธุ์ ไหนจะเป็นสาย พันธุ์แม่ และเรารู้ว่าสาย พันธุ์ไหนจะเป็นตัวเกสรแล้วเราก็ตั้งค่าคำแนะนำใน
And then we, uh, set up planting instructions, and we have, uh, we don't let these the growers do this on their own.
การปลูก เราไม่ ละเลยในสิ่ง เหล่านี้ผู้ปลูกจะทำ สิ่งนี้ด้วยตัวเอง มันเป็นสิ่งที่แชร์กัน
Um, it's a shared thing. Um, so we have four field techs for the four different growing areas that would
เรามีเทคโนโลยีภาคสนามสี่แห่ง สำหรับสี่พื้นที่ ปลูกที่แตกต่างกันที่จะทำงานร่วมกับผู้ปลูกเพื่อให้แน่ใจว่า
work with the growers to ensure that, uh, they're planning, they're checking the planting, uh, instructions one last time.
พวกเขา กำลังปลูก พวกเขากำลังตรวจ สอบคำแนะนำในการปลูก และสุดท้ายพวกเขาจะทำให้มั่นใจ
They're making sure the seed parent is the correct parent we're wanting to cross.
ว่าเมล็ด จากพ่อ แม่พันธุ์ที่ถูกต้องเราต้องการการผสมข้าม
Uh, they're checking for planting depth, they're checking for
พวกเขาต้องตรวจ สอบความลึก ของการปลูก พวกเขาตรวจสอบระยะห่าง และสิ่งสำคัญเหล่านั้นทั้งหมด
spacing and all those important things, 'cause we gotta get it right.
เพราะ เราต้องทำให้มันถูกต้องเรา ไม่ได้รับโอกาสที่จะมีครั้งที่สอง
We don't get a second chance.
So quality assurance is obviously important.
ดังนั้นการประกันคุณภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่าง
Um,
เห็นได้ชัดพูดถึง
talk about planting dates, um, Mike.
วันปลูก เออไหมเรามาช้า
Um,
หน่อยตอนนี้
we're a little later here now.
ฉันหมายความ
I mean, you're not rushing in, in a, into a field Mm-hmm.
ว่าคุณไม่ได้เร่งรีบ เข้าไปในแปลงผลิต
um,
ปลูก ข้าวโพดเมล็ดบางครั้งเรา
planting seed corn. Sometimes we, we,
เรา ทำงานเร็วขึ้น
we run a little faster in commercial, right?
เล็กน้อยในเชิงพาณิชย์
Yep.
ใช่ จริงด้วย
Yeah, it's true. We do.
เราทำเรา ติดตามฝ่ายขายปกติตลอดเวลา
We follow behind commercial usually all the time.
Um, inbreds are a little less, um, vigorous than hybrid seed.
สายพันธุ์แท้มีน้อยกว่าเล็กน้อย แข็งแรง น้อยกว่าเมล็ด ลูกผสม เราไม่ ได้รับโอกาส
Um, we don't get a second chance.
ครั้งที่สอง
We don't have,
เราไม่มีสต็อกเมล็ดพันธุ์เพิ่มเติม
uh, extra seed stock sitting in the warehouse to do these things.
ที่อยู่ในโกดังเพื่อทำสิ่งเหล่านี้ ดัง นั้นมันจึงเป็นโอกาสเดียวเท่านั้นเราจึงพยายามทำให้
So it's a one chance only. So we
แน่ใจว่า
try to make sure we got a very good, uh, backdrop of weather
เรามีเมล็ดที่ดี มาก เบื้องหลังของสภาพอากาศมาก่อนที่เรา จะคิดถึงปลูก
coming before we even think about planting.
ปกติเราจะเริ่มประมาณวัน
Typically, we're starting around May tenth,
ที่ สิบพฤษภาคม และเราจะสิ้นสุด ประมาณวันที่สิบมิถุนายนดังนั้นความ
um, and we're ending around June tenth. So
ล่าช้าของเรา
with our, with our mail delays.
อยู่กับวันปลูกตัวผู้
So
ในที่สุดช่วยบอกฉันเกี่ยวกับจำนวนต้น
Talk to me finally about populations.
ฉันหมายความ
I mean, how does it vary from,
ว่ามันแตกต่างจากบาง อย่างจากจำนวนต้น เชิงพาณิชย์
from commercial populations?
คุณทำต่ำลงหน่อย
Be a little lower, a little higher?
หรือสูงขึ้นเล็ก น้อยใช่ไหมดังนั้นเราทุก
Yeah, so we're, we're all, all over the board on that.
คนทั่วทั้ง ทีมนั้นเรามีพื้นฐาน
We have a,
เรา มีการผลิต
basically we have a production research team that
ทีมวิจัยที่นำเสนอความแตกต่างทั้งหมด
puts out all their different inbred lines, and we test them
ของพวกเขา สาย พันธุ์และเราทดสอบพวกใน ระดับจำนวนต้นที่แตก
at different population levels to see what is the
ต่างกันเพื่อดู ว่าอะไรคือความจริง
true best population to set at.
จำนวนต้นที่ดี ที่สุดในการตั้งค่า
And, uh, so
และใน บันทึกย่อของเรา
in our, in a quick note,
สามหมื่น ห้าพันถึงสามหมื่นแปดพัน
thirty-five thousand to thirty-eight thousand,
ต้นต่อเอเคอร์
that spectrum there covers just about all the genetics we grow here.
ครอบคลุม พันธุกรรมทั้งหมดที่เราปลูกที่ นี่
So,
ดังนั้นที่นี่เราอยู่ที่การ
so
ปลูก
So here we are at planting. We've got uh, two-leaf corn here.
เราได้ ข้าวโพดสองใบที่นี่
A lot of work's gone into this so far.
จนถึงตอนนี้มีงานมากมาย
Um, what's, what's next for us?
อะไร ต่อไปสำหรับเรา
Pollination?
ใช่การผสมเกสร
Yeah, pollination. In about, uh,
และประมาณ หกสิบ วัน
sixty days, we'll be, uh, dealing with the big labor-intensive job of, uh, removing the female tassels off the seed parent.
เราจะจัดการกับ เรื่องใหญ่ งานที่ใช้ แรงงานมากของ ถอดดอกหัวออกจากต้นตัวเมีย และเราเรียก สิ่งนั้นว่าการถอนดอกหัว
Uh, we call that detasseling.
ใช่คอยติดตาม
And, uh, yeah, stay tuned. We'll be back to, uh,
เรา จะกลับมาอยู่ในนั้นอีกเล็กน้อย
dwell into that a little bit more.
ยอดเยี่ยมดัง นั้นคุณมีมันส่วนที่หนึ่งของซีรีส์ของเรา
So there you have it, part one of our series. We will be back with Mike Bechard in sixty days.
เราจะ กลับมาพร้อมกับไม เบชาร์ตใน หก สิบ วันเราจะ พูดถึงการผสมเกสร
We'll talk pollination.
เราจะพบคุณครั้งต่อไปที่โรงเรียนข้าวโพด
We'll see you next time on Corn School.